บ้านแสงอรุณ หมู่ที่ สี่ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบุญทัน มีประชากรทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบแปด คน สองร้อยสิบแปด ครัวเรือน พื้นที่ทั้งหมด ห้าพัน ไร่ บ้านแสงอรุณ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของประชาชน ทั้งสามด้าน ประกอบไปด้วย ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี จากการปลูกผักสวนครัวหลายชนิด ไว้กินเอง แบ่งปัน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มีการเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อประกอบอาหาร หรือเลี้ยงไว้เพื่อนำไปสร้างรายได้ นำวัตถุดิบที่มีในครัวเรือน หรือท้องถิ่น มาแปรรูปเพื่อถนอมอาหารไว้ได้อย่างยาวนาน การสร้างสภาพแวดล้อมให้มั่นคง จากการนำขยะมาคัดแยกให้เป็นประเภท เพื่อนำไปสร้างรายได้ การจัดการสภาพแวดล้อมในหมู่บ้าน ตัดหญ้า ทำความสะอาด กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ เพื่อสภาพแวดล้อมที่สวยงาม จากการทำกิจกรรมของชุมชน ศาสนา ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา นักเรียนร่วมมือกันช่วยงาน ร่วมมือกันรำแห่เทียนเข้าพรรษา และยังมีจิตสาธารณะ ร่วมมือกันทำโรงทาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สำหรับทุกคน ทำให้มีความสุขทั้งคนให้ และคนรับ และยังมีการช่วยเหลือผู้คนที่ขาดแคลน ส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสมรรถภาพที่ดี สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง มีระบบการบริหาร การจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ การสร้างโอกาสให้ประชาชนมีอาชีพ และรายได้เสริม จากการทำสินค้าโอท็อป นำภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โครงการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเป็นสถานที่รวบรวมข้อมูล ความรู้ ภูมิปัญญาในท้องถิ่นของชุมชน
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล
นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมส่งเสริมชุมชน ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แสงอรุณ งามเด่น เป็นสง่า ตำนานผู้กล้า ม.ทหาร มั่นคง เศรษฐกิจสวนยาง สมัครสมาน สามัคคี มีน้ำใจ